สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนสบายดี เนาะไทยก็สบายดีค่ะ เรื่อยๆเรียงๆค่ะ เมื่อวานนะคะ ไทยก็ จริงๆต้องไปผ่าตัดนะเพื่อนๆ ปรากฏว่า ด้วยสถานการณ์ของสงครามอะค่ะ คุณหมอก็ขอแคนเซิลนะคะ แล้วณขณะนั้นนะคะ ไทยก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะ แล้วก็ เจาะเลือดเจาะอะไรเตรียมที่จะผ่าในวันนี้นะคะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เมื่อวานไทยไป admit ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ปรากฏว่าคุณหมอ cancel นะคะ เพราะว่า ด้วยสถานการณ์ของสงครามนะคะ เพื่อนๆก็คือที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้เขาก็จะรับแต่เคสฉุกเฉินจริงๆนะคะเพื่อนๆ ก็คือเคสที่เป็นอุบัติเหตุนะคะอืมถ้าพวกเคสผ่าตัดไม่รีบอะไรมากนะคะ ก็คือขอเลื่อนไปก่อนนะคะ ปรากฏว่าไทยก็ต้องกลับ แต่ญาติญาติจากศรีสะเกษที่ไปนะคะ หนึ่งคันรถ ปรากฏว่าเขากำลังถึงโรงพยาบาล เรากำลังออกแต่เขากำลังถึง <laughs> ก็เลย พากันไปโจรลีที่เซ็นทรัลต่อนะคะเพื่อนๆไปกินข้าวกินปลากันแล้วคุยกันเรื่องสงคราม พอตกตอนเย็น เขาก็กลับไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเขามีเหตุฉุกเฉินที่ว่าเขาจะยุติสงครามแล้วก็เซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ญาติญาติก็เลยต้องนอนที่บ้านนะคะ เมื่อคืนแล้วเมื่อกี้นะคะบ่ายสองกว่าก็เพิ่งกลับ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็เลยเพิ่งกลับ โอ้ยอยากจะบอกว่านี่คือ ผลกระทบที่ไทยได้รับนะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วอยู่มุมไหนกัน แล้วได้รับผลกระทบกันไหม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็คุณพระคุ้มครองนะคะ ตัวโรงเรียนที่ที่ไทยอยู่นะคะ โรงเรียนเก่าของไทยอ่ะ เพื่อนรู้ไหมว่า คนห้าพันกว่าชีวิตนะคะ จาก สุรินทร์บุรีรัมย์อะค่ะ เขาต้องมาพักอยู่ในโรงเรียนนะคะ อยู่ข้างๆบ้านของไทยอะค่ะ บ้านของคุณแม่อะ โอ้โห มัน ถ้าคุณไม่เห็นนะ คุณจะไม่รู้เลยว่าเขาเดือดร้อนกันขนาดไหนนะคะ อย่างไทยเองก็คือนี่แหละ จะผ่าแล้วไม่ได้ผ่านะคะ เพื่อนๆ ก็คือเป็นผลกระทบจากสงครามนะคะ ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังค่ะว่า เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเนาะมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนไทยเองนะคะก็สบายดีอยู่อุบลเหมือนเดิม มีอะไรก็พูดคุยเข้ามานะคะ อะไรเหรอคะคุณ อือนู่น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 บ้า